ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามระดับโลก และสิ่งหนึ่งที่ชาวต่างชาติชอบมาเที่ยวกันคือทะเลและชายหาดที่สวยงาม โดยเฉพาะเกาะและชายหาดในภาคใต้ แต่ลองนึกภาพดูว่าถ้าชายหาดเต็มไปด้วยขยะพลาสติกและเศษแก้ว คงไม่มีใครอยากมาเที่ยว สมาคมผู้บริหารธุรกิจประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน จึงร่วมมือกับสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง ในการจัดทำโครงการ การจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมของชุมชนพื้นที่เกาะจังหวัดตรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ เกาะมุก และเกาะสุกรที่เริ่มมีผู้คนไปเที่ยวมากขึ้น เมื่อคนไปเที่ยวมากขึ้นขยะก็มีมากขึ้นตามไปด้วย ชาวบ้านได้ร่วมมือกัน ช่วยกันกำจัดขยะบนชายหาดปีละครั้งแต่มันก็ไม่หมด ถ้าเราสามารถสอนให้ชาวบ้าน สามารถกำจัดขยะได้อย่างถูกต้อง รู้จักการคัดแยกขยะและการทำลายขยะด้วยวิธีที่ถูกสุขอนามัย จึงเป็นที่มาของการฝึกอบรมให้ความรู้ชาวบ้านและจัดหาอุปกรณ์การกำจัดขยะและคัดแยกขยะที่ถูกต้องทันสมัย งบประมาณที่ใช้ในโครงการ จัดสรรไปดำเนินการในเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่คือชาวบ้านบนเกาะมุกและเกาะสุกร โดยมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังคอยให้คำแนะนำ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาคอยดูแลและประเมินผลเพื่อทำให้มีการกำจัดขยะอย่างยั่งยืน สมาคมผู้บริหารธุรกิจประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน จะติดตามผลจากภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่ส่งมาเป็นระยะจากพื้นที่ นอกจากนี้กำลังดำเนินการติดต่อนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังมาร่วมศึกษาดูงานอีกด้วย ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากหลายฝ่าย เราเชื่อว่าโครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะคืนความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนบนสองเกาะนี้ ขอขอบคุณสมาชิกสมาคมผู้บริหารธุรกิจประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินทุกคน ที่ร่วมกันเสียสละกำลังทรัพย์ เพื่อให้ประเทศไทยดีขึ้นและเป็นที่ชื่นชมของทั่วโลก เมื่อหลายมือแต่มีใจดวงเดียวกันที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ นั่นคือที่มาของปณิธานร่วมกันของพวกเรา